อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัส สะ ภะคะ วะ โต อะ ระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
เอามาล่าเลยมาล่า
มาลา ดวงดอกไม้มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอบูชา คุณพระพุทธผู้ สูงสุดใน โลกา ขอบูชา คุณพระธรรมอันน้อมนำเกิดปัญญา ขอบูชาคุณพระสงฆ์ผู้ดำรงศาสนา ขอบูชา คุณบิดาคุณมารดา ผู้ เลี้ยงหา ขอบูชา พระอินทร์พรหมผู้ สุขสมในสวรรค์ ขอบูชา พระเกศา พรหมเทวาไปสร้างไว้ ในเมื่อ พระองค์เสด็จองค์ บรรพชา เกศเขาเกศา บรรพชา พระองค์เดียว นาง มา จากเกศา ไว้ที่นั้น อินทร์จึงนำไป บรรจุไว้ สวรรค์ นามว่า พระเกศแก้วประดับแล้วด้วยมุกตา ขอบูชา พระพุทธอันสูงสุดในสวรรค์ บูชา พระ มีหยัง
พระพุทธ
ท่านพระ
พุทธสูงสุดในวิมาน ที่กินแต่โบราณในวิมานสวงสวรรค์ การบรรพชาดิทิตาเท่าที่เทิน จบการบรรพชานิทิตาเท่านี้เทิน เอานี่เอาสวัสดี ขึ้นเลยจ้ะ สวัสดี
ซาดอกไม้ มาพบกันในวันนี้
ที่มารวมในงานเทศกาลประจำปี
วัน
นี้พวกดิฉันมาร่วมงานแสนดี พวกเราทั้งหมดนี้มีสองคนนั่งสลอน วัดใหม่เป็นชื่อกลุ่ม บุญประกาย ให้พวกเราทั้งหลายนี้มาทักทายในวันนี้ สืบทอดวัฒนธรรมเพื่อหนุนนำประเพณี เชิญชวนมวลน้องพี่มาร่วมฟังสารพัน สืบสานมรดกให้ตกทอดแก่ลูกหลาน ประจองเทศกาลประเพณีของบ้านเฮา ฟังเถิด ท่านทั้งหลายฟังบรรยายประเพณี สองของไทยนี้ล้วนแต่มีกันทุกเดือน ปีหนึ่ง 12 เดือนได้หมุนเวียนก็ให้มัน เดือนใดได้จะทำเป็นประจำบุญทุกคราว เดือนนี้มีมานานบุญคุณหลายได้ประมาณ เดือนสามบุญข้าวจี่ฮอดเดือนสี่บุญพระเวท ฟังเทศน์มหาชา แห่กันลอยก่อนสลาย เดือนหน้าบุญสงกรานต์มีมานานประเพณี สรงน้ำท่านเจ้าคุณพร้อมทำบุญปีใหม่ เดือนหกบุญบั้งไฟจุดตะไลของผาแดง แห่งแรงให้ล้นใจส่งไปหา ยาบอง เดือนเจ็ดบุญเบิกบานสุขสำราญได้ธรรมา ลูกหลานขอขมาเจ้าปู่ย่า และตายาย เดือนแปดเข้าพรรษา เป็นเวลา บำเพ็ญศีล พวกเราจะได้ยินสารพันร้องถวาย มีการไปทอดเทียนไปหมุนเวียนสับเปลี่ยนกัน ผ่านมาถึงเดือนเก้าเป็นบุญเก่า กฐิน วัดน้ำพร้อมข้าวปลา สิ่งนำมา เป็นสุขใจ เดือน 10บุญเอาสา คนไร้ลา ความกุศลจงบันดาลแต่ความดี เดือน 11ออกพรรษา เป็นเวลาสิ้นสุดกาล ได้ยินพูดอะไร เราจำได้ดำเนินมา เดือน 12บุญกฐินลอยกระทง แข่งเรือ ปัจจัยใส่กระทงลงนาวา แสงเดือน เวียนครบจำนวน 12 เดือนเสื่อมความจำ ว่าเราได้กระทำตามฮีตคองของดั้งเดิม เรามารักษาไว้ประเพณีอันดีงาม วัฒนธรรมของชาวเมืองให้รุ่งเรืองสืบไปเถิด วัฒนธรรมของชาวเมืองให้รุ่งเรืองสืบไปเถิด ส่วนหน้า ด้วยพรตามคำสอนผู้เป็นครู อายุให้ยืนนาน อย่าพบพานซึ่งศัตรู บุญที่ได้กายอย่าหมองมน ลาพานิรันดร์
ให้ทุกคนมีกำลัง
ถวายผ้าไตรรัตน์จงขจัดอันตราย ข้าน้อมถวายบทบรรยายใจกัน ว่าจะเล็กน้อยให้สมปองทุกท่านเทอ